เฮ้ยมาใส่ที่ด้วย แล้วเขาบอก ตาไฟตาไฟ ไปดูตา ใส่แบบเดิม
อร่อยไหม อ๋อกินฝอยทองเหรอ อืม
ที่โดนหักสองคะแนนเลย เอ พี เอ พี
อืม
ได้ทำไมวะ
อร่อยไหมคะ อืม อืม
ไม่น่าโดนหรอกพวกพี่น้องเกม
อืมอืมเก่งจังเลย
แม่งไม่มี อุ้ยต้องโดน
เอามาป้อนพ่อเหรอ
ผิดผิดปะ แต่กลางๆ
อร่อยเนาะ หนูเคี้ยวมั่งดิ เก่ง เอา อืม
ดูนี่นารูโตะ เอาหัว
น้ำหนุนน้ำน้ำ
ตาย
เอาน้ำด้วยกินน้ำด้วยหนู
แม่งเข้าหัวแม่ง ตกใจเลย ไม่ได้ของเจอกัน โดดนะ ถ้าเราไม่เลย
อืม
เหลืองทีเกมสองที ถ้าจะเล่นหนักแบบนี้ เจอท่ามาตายมามา อ้าวโดนเฉย
อ่าหนูไม่กินแล้วเหรอ
อุ้ย
หืม
กระโดดไม่ขึ้น ตัวไม่ใช่กู อ้าว
อ่ะ
น้ำตก
อืมเดี๋ยว นะอ้ำ อืม
ตี เดี๋ยว เกินไปเลยถ้าตกเราก็ได้
มันจะ
ไม่เอา
มันจะพัง อืม อืมฮะ อืม เต็มปากเลย หนูทำอะไรอ่ะ
เปิดหนึ่งเม็ดโดนเต็มเต็ม
หืม ปิดทำไมคะอ่ะ อื
แตกหนึ่ง
ม อืม อ้ำ
หมดแตก อันต่อไปนี้ยายแม่อัน
ปิดไม่ได้ มันปิดไม่ได้ เอาไปไหนอ่ะ หืม
เอาไปดิ
เนยจะเอาไปไหนอ่ะ อ่ะนี่เนย
คุณโหลด
อืมเอา อืม
โอ้ย ถ้ามันมีไฟแบบกันนะฟ้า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 ส้ม เอ ไม่ได้กินหัวนี้ว่ะ